น้องสาวหนิงปณิตาแชร์คลิปซึ้งปลอบใจพี่สาวจุกอกโดนทุกคำ ต่างส่งกำลังใจให้ล้นหลามสำหรับหนิงปณิตา หลังจากที่ออกมาเปิดใจเรื่องความสัมพันธ์กับสามี จิน จริน ซึ่งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างเคียงข้าง เป็นกำลังใจ เช่นเดียวกับครอบครัวสาวหนิงอย่าง แนน ที่โพสต์ให้กำลังใจพี่สาวอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดสาวแนนแชร์คลิปปลอบใจพี่สาวผ่านสตอรี่อินสตาแกรมที่มีใจความว่าถ้าอะไรไม่ดีต่อเรา และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเราจะทำอะไรได้ก็แค่ move on ไม่เป็นไรนะ เป็นการปลอบที่จุกอกทุกคำ หลายคนต่างกดถูกใจรัวๆ